ช่วงนี้ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ขานรับนโยบายของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชที่ให้พัฒนาห้องน้ำใหม่ทั้งหมดนะครับหลังจากที่มีเสียงบ่นมาจากนักท่องเที่ยวติดตามได้จากรายงานครับ
หลายคนที่เคยส่ายหน้าให้กับห้องสุขาตามแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติ บริการด้วยความพอใจ เมื่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเตรียมยกเครื่องห้องสุขาใหม่โดยจะรื้อทิ้งส้วมซึมหรือส้วมแบบนั่งยองๆและติดตั้งชักโครกทั้งหมดหลังมีเสียงบ่นจากกลุ่มนักท่องเที่ยวสูงอายุและชาวต่างชาติที่ไม่ได้รับความสะดวกและไม่คุ้นชินกับส้วมซึม อย่างเช่นที่น้ำตกแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยมีห้องน้ำแบบส้วมซึมถึง ยี่สิบ ห้องใช้งานมานานหลายสิบปีกระจายอยู่ตามจุดต่างๆบริเวณรอบน้ำตกเตรียมปรับเปลี่ยนให้เป็นชักโครกภายในสองเดือนตามนโยบายของกรม
ที่ประมาณการนะครับน่าจะประมาณ ยี่สิบ ห้องนะครับในการไปปรับเปลี่ยนนะครับระบบเดิมที่จะเป็นระบบนั่งยองนะครับเป็นระบบชักโครกนะครับ ซึ่งเราก็ ก็ขอสนับสนุนตัวงบประมาณจากเงินรายได้นะครับที่ตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักได้ได้เรียนบอกว่าทางกรมก็คงให้งบประมาณในเรื่องของเงินรายได้เข้ามาเสริมให้ทางอุทยานในการปรับปรุงนะครับผม
เช่นเดียวกับที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกอำเภอฝางซึ่งมีห้องน้ำ สี่สิบ ห้องรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปท่องเที่ยวผ่อนคลายบริเวณบ่อน้ำพุร้อนนับหมื่นคนต่อเดือนเตรียมรื้อส้วมซึมซึ่งเหลืออยู่เพียงไม่กี่ห้องและเปลี่ยนให้เป็นชักโครกทั้งหมด
ห้องสุขาเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เราก็เป็นเป็นชักโครกอยู่แล้วส่วนหนึ่ง เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ยังมีประเภทที่เป็นนั่งยองอยู่เพราะว่านักท่องเที่ยวท้องถิ่นเนี่ยบางคนเนี่ยถนัดที่จะใช้แบบนั่งยองนะครับแต่ตามนโยบายของท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยจะให้เปลี่ยนเป็น เป็นชักโครกหมดเราก็จะเปลี่ยนในส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นนั่งยองเนี่ย
มีเสียงตอบรับจากนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับการปรับปรุงห้องน้ำตามแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติเพื่อให้ถูกสุขลักษณะ ขณะที่หน่วยงานที่รับผิดชอบกังวลว่าหากเปลี่ยนเป็นชักโครกทั้งหมดอาจมีปัญหาเรื่องระบบน้ำตามมา
ในเชิงลักษณะของอาจถูกสุขสุขลักษณะเนี่ยคนที่เวลาท่าที่เหมาะที่เหมาะสมที่สุดก็ควรจะเป็นตัวชักโครกเพราะว่าการการนั่งยองๆจริงๆแล้วมันจะไปทำลายเรื่องหัวเข่าหรืออะไรก็แล้วแต่
บางคนก็ไม่คุ้นที่จะนั่งโถชักโครกนะ บางทีเราจัดโถชักโครกให้ก็ขึ้นไปเหยียบบนโถชักโครกอยู่ดีนะ แล้วบางจุดที่ที่เรียนไปแล้วคือน้ำน้อยถ้าน้ำน้อยในชักโครกคงใช้ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักเราคงพยายามปรับเปลี่ยนไปเราปรับปรุงเรื่องน้ำเสร็จ
ทั้งนี้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอนุมัติเงิน สิบหก ล้านบาทเพื่อปรับปรุงห้องน้ำในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนอกจากนี้ยังสั่งการให้อุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่เช่นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สร้างห้องน้ำระดับ ห้า ดาวเน้นความสะอาดสวยงามและถูกสุขลักษณะเพื่อให้เป็นทางเลือกของนักท่องเที่ยวที่ต้องการความสะดวกสบายโดยจะคิดค่าบริการคนละ สิบ บาทซึ่งคงต้องรอเสียงสะท้อนจากนักท่องเที่ยวเมื่อเปิดใช้จริงแล้วระยะหนึ่ง ประภาพลอมศรี สำนักข่าวไทย อสม.
เรามาปิดท้ายกันที่ช่วงกดไลค์วันนี้นะครับเราจะพาไปดูการแสดงโชว์ที่เรียก